ข้าแต่พระเยซูพระผู้ไถ่พระทัยดีและกรุณาหาที่สุดมิได้ ลูกทั้งหลายขอถวายการเดินทางกางเขนอันศักดิ์สิทธิ์นี้แด่พระองค์ โดยอาศัยพระนางมารีพระมารดาของพระองค์เป็นผู้เสนอ เพื่อให้การเดินทางกางเขนนี้เป็นกิจใช้โทษบาปของลูกทั้งหลาย สมตามพระประสงค์ของพระองค์ทุกประการเทอญ ขอทรงดลบันดาลให้จิตใจของลูกทั้งหลายตรมตรอมด้วยความทุกข์ถึงบาป ขอประทานความสว่างให้สติปัญญาซึมซาบในผลร้ายที่เกิดจากบาปโทษของลูก ขอทรงโปรดให้ลูกมีกำลังใจร่วมมหาทุกข์ทรมานกับพระองค์ โปรดให้ตาทั้งคู่ของลูกนองด้วยน้ำตาแห่งความเป็นทุกข์ถึงบาป อันเป็นปฐมเหตุแห่งมหาทรมาน อันแสนสาหัสของพระองค์ด้วยเทอญ
กรุณาเถิดพระเจ้าข้า หากพระองค์ไม่ทรงพระเมตตาช่วยแล้ว ลูกทั้งหลายก็หาสามารถที่จะทำความดีอะไรแม้แต่น้อย ให้เป็นที่สบพระทัยของพระองค์ไม่ได้เลย ขอโปรดช่วยลูกให้เดินทางกางเขนอันศักดิ์สิทธิ์นี้โดยศรัทธา เพื่อเป็นผลประโยชน์แก่วิญญาณของลูกทั้งหลายเทอญ อาเมน
มารดาแสนโศกทรงยืนอยู่
เคียงคู่กางเขนรำพิไรถึง คราเมื่อพระบุตรต้องติดตรึง
ข้าแต่พระคริสตเจ้าขอกราบนมัสการถวายสดุดีแด่พระองค์
เหตุด้วยพระองค์ได้ทรงไถ่โลกด้วยไม้กางเขนอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
สถานที่หนึ่ง พระเยซูเจ้าทรงถูกปรับโทษถึงตาย จงพิจารณาดูพระเยซูเจ้าทรงถ่อมพระองค์ลงยอมนิ่งฟังคำพิพากษาปรับโทษถึงตาย เพราะทรงรักเราอย่างสุดซึ้งพ้นประมาณ
ข้าแต่พระผู้ไถ่ผู้พระทัยดี ทุกวันนี้ พระองค์ก็ยังทรงนิ่งทนลูกคนบาป ด้วยพระทัยกรุณาเช่นเดียวกัน ทั้งยังเพียรคอยท่าลูกให้กลับใจมาใช้โทษบาป แม้บาปของข้าพเจ้าจะร่ำร้องเร่าๆอยู่ว่า เอาพระองค์ไปตรึงเสียเถิด เอาพระองค์ไปตรึงเสียเถิด ถึงกระนั้น พระองค์ก็ยังทรงเพียรคอยท่าลูกอยู่เสมอ
ขอทรงพระเมตตาเถิดพระเจ้าข้า
ขอทรงพระเมตตาเทอญ
เดชะพระเมตตาแห่งพระเป็นเจ้า ขอให้วิญญาณบรรดาสัตบุรุษที่ได้ถึงแก่กรรมแล้ว จงเป็นสุขเกษมสำราญ
อาเมน
วิญญาณของท่านตรมทุกข์แสนโศก วิโยคสุดเศร้าปวดร้าวโศกี ด้วยจะต้องแทงด้วยกระบี่
ข้าแต่พระคริสตเจ้าขอกราบนมัสการถวายสดุดีแด่พระองค์
เหตุด้วยพระองค์ได้ทรงไถ่โลกด้วยไม้กางเขนอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
สถานที่สองพระเยซูเจ้าทรงรับแบกไม้กางเขน จงพิจารณาดูพระเยซูเจ้ามิใช่แต่ทรงเต็มพระทัยรับแบกไม้กางเขนเท่านั้น แต่ยังเปี่ยมด้วยความทรหดอดทนเพราะทรงรักเราอย่างล้นเหลือ ทั้งนี้ทรงมุ่งพระทัยช่วยเราให้รอดตัวไปสวรรค์
ข้าแต่พระผู้ไถ่ผู้พระทัยแสนหวานสุดรักพ้นประมาณ อันน้ำหนักที่ถ่วงทับพระองค์อย่างแสนสาหัสนั้นคือใจเนรคุณบาปและความผิดของลูกนี้เอง ขอทรงโปรดให้ลูกรู้จักแบกไม้กางเขนของลูกตามรอยพระบาทของพระองค์ไปด้วยเถิดพระเจ้าข้า
ขอทรงพระเมตตาเถิดพระเจ้าข้า
ขอทรงพระเมตตาเทอญ
เดชะพระเมตตาแห่งพระเป็นเจ้าขอให้วิญญาณบรรดาสัตบุรุษที่ได้ถึงแก่กรรมแล้วจงเป็นสุขเกษมสำราญ
อาเมน
โอพระนางสมบูรณ์สตรี เทวีตรอมทุกข์อุกฤษแสนสุข มารดาแห่งพระเอกบุตร
ข้าแต่พระคริสตเจ้าขอกราบนมัสการถวายสดุดีแด่พระองค์
เหตุด้วยพระองค์ได้ทรงไถ่โลกด้วยไม้กางเขนอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
สถานที่สามพระเยซูเจ้าทรงหกล้มครั้งที่หนึ่ง จงพิจารณาดูพระเยซูเจ้า ผู้ทรงอุ้มชูไว้ซึ่งสากลจักรวาลแต่ต้องหกล้มอย่างผู้ไม่มีกำลัง ทั้งนี้มิใช่เพราะหนักกางเขนแต่เพราะบาปของเหล่าลูกทั้งหลายถ่วงทับพระองค์ไว้
ข้าแต่พระเยซูเจ้าผู้เป็นกำลังของลูก ขอโปรดบันดาลให้ลูกเป็นทุกข์ร้องไห้ด้วยจริงใจเพราะบาปของลูก ทั้งขอทรงโปรดปกป้องอย่าให้ลูกถลำตกในบาปสืบต่อไปเลยพระเจ้าข้า
ขอทรงพระเมตตาเถิดพระเจ้าข้า
ขอทรงพระเมตตาเทอญ
เดชะพระเมตตาแห่งพระเป็นเจ้าขอให้วิญญาณบรรดาสัตบุรุษที่ได้ถึงแก่กรรมแล้วจงเป็นสุขเกษมสำราญ
อาเมน
ใจแม่นี้นาสุดแสนโศกา เมื่อมาเห็นบุตรสุดเสน่หา ต้องทรมานเหลือพันนา
ข้าแต่พระคริสตเจ้าขอกราบนมัสการถวายสดุดีแด่พระองค์
เหตุด้วยพระองค์ได้ทรงไถ่โลกด้วยไม้กางเขนอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
สถานที่สี่พระเยซูเจ้าทรงพบปะพระมารดา จงพิจารณาดูพระเยซูเจ้าและพระแม่มารี เมื่อมาพบกันกลางมรรคาอันน่าสลดใจยิ่งนี้ ต่างรู้สึกรันทดด้วยทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสเพียงใด
ข้าแต่พระเยซูเจ้า ข้าแต่พระแม่มารีอา ลูกนี่แหละเป็นต้นเหตุให้ท่านต้องทนทุกข์ทรมานใจอย่างโหดร้ายปานนี้ แต่นี้สืบไป อาศัยความรักพระทัยดีและกรุณาของท่าน ลูกจะทำล้วนแต่สิ่งที่จะบันดาลความชื่นชมยินดีแก่ท่านเสมอไป
ขอทรงพระเมตตาเถิดพระเจ้าข้า
ขอทรงพระเมตตาเทอญ
เดชะพระเมตตาแห่งพระเป็นเจ้า ขอให้วิญญาณบรรดาสัตบุรุษที่ได้ถึงแก่กรรมแล้ว จงเป็นสุขเกษมสำราญ
อาเมน
ใครเลยแลนาอดกลั้นน้ำตา เมื่อมาเห็นแม่พระคริสตเจ้า ต้องทรมานอย่างสุดเศร้า
ข้าแต่พระคริสตเจ้าขอกราบนมัสการถวายสดุดีแด่พระองค์
เหตุด้วยพระองค์ได้ทรงไถ่โลกด้วยไม้กางเขนอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
สถานที่ห้าซีโมนช่วยพระเยซูเจ้าแบกไม้กางเขน จงใคร่ครวญดูซีโมน ในชั้นแรกรับแบกไม้กางเขนด้วยจำใจ ครั้นต่อมากับสมัครใจช่วยด้วยรักและยินดี
ข้าแต่พระเยซูเจ้า กางเขนของพระองค์นั้นช่างนุ่มนวลและชื่นใจเสียนี่กระไร ขอทรงโปรดให้ลูกรับแบกด้วยความภาคเพียรและยินดี พร้อมกับพระองค์เสมอเถิดพระเจ้าข้า
ขอทรงพระเมตตาเถิดพระเจ้าข้า
ขอทรงพระเมตตาเทอญ
เดชะพระเมตตาแห่งพระเป็นเจ้า ขอให้วิญญาณบรรดาสัตบุรุษที่ได้ถึงแก่กรรมแล้ว จงเป็นสุขเกษมสำราญ
อาเมน
ใครเลยจะไม่พลอยโศกลำเค็ญ เมื่อมาเห็นพระคริสตมารดา ร่วมลำบากกับพระบุตรา
ข้าแต่พระคริสตเจ้าขอกราบนมัสการถวายสดุดีแด่พระองค์
เหตุด้วยพระองค์ได้ทรงไถ่โลกด้วยไม้กางเขนอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
สถานที่ 6 นางเวโรนิกาเข้ามาเช็ดพระพักตร์พระเยซูเจ้า จงพิเคราะห์ดูน้ำใจองอาจของนางเวโรนิกา ผู้เปี่ยมด้วยความรักสงสาร ได้ตรงเข้าเช็ดพระพักตร์พระเยซูเจ้า โดยไม่หวาดกลัวต่อทหารใจโหดเหี้ยม ฝูงชนที่กำลังบ้าคลั่ง และพวกปุโรหิตที่กำลังเดือดดาลนั้นเลย
เวโรนิกานางเอ๋ย เราขอขอบใจในน้ำใจอันดี ที่นางอาจหาญเช็ดพระพักตร์แห่งพระองค์ให้หมดจด จากสรรพกิเลสบาปหยาบช้าของเราทั้งหลายนี้
ขอทรงพระเมตตาเถิดพระเจ้าข้า
ขอทรงพระเมตตาเทอญ
เดชะพระเมตตาแห่งพระเป็นเจ้า ขอให้วิญญาณบรรดาสัตบุรุษที่ได้ถึงแก่กรรมแล้ว จงเป็นสุขเกษมสำราญ
อาเมน
ด้วยบาปหยาบช้าของประชากร มารนอนทนดูเยซูทรมาน ถูกเฆี่ยนย่อยยับเหลือประมาณ
ข้าแต่พระคริสตเจ้าขอกราบนมัสการถวายสดุดีแด่พระองค์
เหตุด้วยพระองค์ได้ทรงไถ่โลกด้วยไม้กางเขนอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
สถานที่ 7 พระเยซูเจ้าทรงหกล้มครั้งที่สอง จงพิเคราะห์เถิดว่าบาปของชาวเราทั้งหลายนั้น หนักและน่ารังเกียจเพียงใด มันได้ถ่วงทับให้พระองค์ซวนเซจนต้องหกล้มเป็นครั้งที่สอง
ข้าแต่พระเยซูเจ้า เดชะการหกล้มบาดเจ็บแสนสาหัสนั้น ขอโปรดป้องกัน อย่าให้ลูกพลาดตกในบาปอีกเลย โปรดเผาดวงใจของลูกให้ร้อนแรงด้วยความรักต่อพระองค์ และโปรดให้ลูกได้รอดด้วยอาศัยพระบารมีแห่งพระองค์ด้วยเทอญ
ขอทรงพระเมตตาเถิดพระเจ้าข้า
ขอทรงพระเมตตาเทอญ
เดชะพระเมตตาแห่งพระเป็นเจ้า ขอให้วิญญาณบรรดาสัตบุรุษที่ได้ถึงแก่กรรมแล้ว จงเป็นสุขเกษมสำราญ
อาเมน
นางเห็นพระบุตรสุดเสน่หา ต้องมรณะโดดเดี่ยวเปลี่ยวใจ เมื่อวิญญาณจำพรากจากไป
ข้าแต่พระคริสตเจ้าขอกราบนมัสการถวายสดุดีแด่พระองค์
เหตุด้วยพระองค์ได้ทรงไถ่โลกด้วยไม้กางเขนอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
สถานที่ 8 พระเยซูเจ้าตรัสบรรเทาทุกข์สตรีใจศรัทธา ข้าแต่พระผู้ไถ่ผู้ทรงเมตตา ลูกยอมสารภาพว่าบาปของลูกนี้เองเป็นต้นเหตุแห่งมหาทรมานและความตายของพระองค์
กรุณาเถิดพระเจ้าข้า แม้ก่อนลูกจะเกิดมา พระองค์ย่อมเล็งเห็นมวลบาปที่ลูกปลงใจกระทำผิดต่อพระทัยแห่งพระองค์ ลูกนี่แหละเป็นเพชฌฆาตใจทมิฬ บังคับให้พระองค์แบกไม้กางเขน และตอกตรึงพระองค์ให้ถึงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนั้น
ขอทรงพระเมตตาเถิดพระเจ้าข้า
ขอทรงพระเมตตาเทอญ
เดชะพระเมตตาแห่งพระเป็นเจ้า ขอให้วิญญาณบรรดาสัตบุรุษที่ได้ถึงแก่กรรมแล้ว จงเป็นสุขเกษมสำราญ
อาเมน
ข้าแต่มารดาทานแห่งความรัก สลักใจข้าโศการำให้ ด้วยท่านทุกวันตลอดไป
ข้าแต่พระคริสตเจ้าขอกราบนมัสการถวายสดุดีแด่พระองค์
เหตุด้วยพระองค์ได้ทรงไถ่โลกด้วยไม้กางเขนอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
สถานที่ 9 พระเยซูเจ้าทรงหกล้มครั้งที่ 3 พระผู้ไถ่ผู้ทรงความรักต่อเราทั้งหลายเป็นอย่างยิ่ง ทรงเล็งเห็นว่าสรรพกิจและความทุกข์ทรมานทั้งสิ้นของพระองค์นั้นจะไร้ประโยชน์สำหรับคนอธรรมจำนวนมาก ความตรมตรอมใจด้วยเหตุนี้ ทำให้พระองค์ทรงอ่อนโหยล้มคว่ำลงกับพื้นดินอีกเป็นครั้งที่ 3
ข้าแต่พระเยซูเจ้า เดชะพระเมตตาของพระองค์ ขอโปรดอย่าให้ลูกพลัดจากจำนวนผู้ที่ต้องเลือกสรรเลย พระเจ้าข้า
ขอทรงพระเมตตาเถิดพระเจ้าข้า
ขอทรงพระเมตตาเทอญ
เดชะพระเมตตาแห่งพระเป็นเจ้า ขอให้วิญญาณบรรดาสัตบุรุษที่ได้ถึงแก่กรรมแล้ว จงเป็นสุขเกษมสำราญ
อาเมน
โปรดให้จิตใจข้าเจ้าเรา ร้อน รักอาวรณ์ในพระคริสตเจ้า หวังให้สบพระทัยพระเจ้
ข้าแต่พระคริสตเจ้าขอกราบนมัสการถวายสดุดีแด่พระองค์
เหตุด้วยพระองค์ได้ทรงไถ่โลกด้วยไม้กางเขนอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
สถานที่10พระเยซูเจ้าทรงถูกถอดพระภูษา จงใคร่ครวญดูทหารถอดพระภูษาที่แนบติดกับรอยแผลนั้นได้บันดาลให้พระองค์ต้องเจ็บปวดรวดร้าวและอัปยศอดสูเพียงใด
ข้าแต่พระเยซูเจ้า ขอโปรดถอนรากตัณหา พยศ และความเอนเอียงชั่วช้าจากลูกเสีย เพื่อลูกจะได้กลับเปลี่ยนใจใหม่ มาเจริญชีวิตตามน้ำพระทัยของพระองค์เสมอเทอญ
ขอทรงพระเมตตาเถิดพระเจ้าข้า
ขอทรงพระเมตตาเทอญ
เดชะพระเมตตาแห่งพระเป็นเจ้าขอให้วิญญาณบรรดาสัตบุรุษที่ได้ถึงแก่กรรมแล้วจงเป็นสุขเกษมสำราญ
อาเมน
ข้าแต่พระมารดาสเนหา โปรดตรัสสลักลงในใจ เรา รอยบาดแผลของพระบุตรเจ้า
ข้าแต่พระคริสตเจ้าขอกราบนมัสการถวายสดุดีแด่พระองค์
เหตุด้วยพระองค์ได้ทรงไถ่โลกด้วยไม้กางเขนอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
สถานที่11พระเยซูเจ้าทรงถูกตรึงกับไม้กางเขน วิญญาณเราเอ๋ยจงพิจารณาดูพระเจ้าพระองค์ทรงทอดพระกายบนไม้กางเขน พระหัตถ์พระบาทถูกตรึงตะปูเพราะบาปของเรา พระเยซูเจ้าข้าโปรดตรึงตัวลูกพร้อมกับกิเลส ความลำเอียงชั่ว ไว้กับพระองค์ตลอดไปเทอญ
โอ้พระมารดาผู้ตรอมทุกข์ ภาพทรมานอันร้ายฉกรรจ์นั้น ได้ทิ่มแทงดวงหทัยให้แม่พระต้องปวดร้าวแสนสาหัสเพียงใด ขอโปรดให้ลูกได้มีส่วนร่วมในความทุกข์ของพระแม่ด้วยเทอญ
ขอทรงพระเมตตาเถิดพระเจ้าข้า
ขอทรงพระเมตตาเทอญ
เดชะพระเมตตาแห่งพระเป็นเจ้าขอให้วิญญาณบรรดาสัตบุรุษที่ได้ถึงแก่กรรมแล้วจงเป็นสุขเกษมสำราญ
อาเมน
ข้าเจ้าเล่าลูกมาขอแบ่งปัน รับเอาโทษทันบรรทุกเนื้อกล่าว กับพระบุตรและพระแม่เจ้า
ข้าแต่พระคริสตเจ้าขอกราบนมัสการถวายสดุดีแด่พระองค์
เหตุด้วยพระองค์ได้ทรงไถ่โลกด้วยไม้กางเขนอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
สถานที่ 12 พระเยซูเจ้าสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน โอ้คนบาปหยาบช้าทั้งหลาย จงเข้ามาพิเคราะห์ดู พระชุมพาน้อยยอมตาย ด้วยทนเจ็บปวดรวดร้าวเพียงใด ย่อยยับด้วยบาดแผล ซึ่งเจ้าควรนับควรคำนึงมากมายเพียงใด
โอ้วิญญาณเราเอ๋ย จงรู้ไว้เถิดว่า จิตใจที่ดื้อกระด้างในบาปหยาบช้านั้น เป็นสิ่งที่น่าสาปแช่งเพียงใด จงรู้ไว้เถิดว่า พระเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนั้น ได้ทรงแสดงน้ำพระทัยรักใคร่เรา คนบาปใจทรยศต่อพระองค์เพียงใด
ขอทรงพระเมตตาเถิดพระเจ้าข้า
ขอทรงพระเมตตาเทอญ
เดชะพระเมตตาแห่งพระเป็นเจ้า ขอให้วิญญาณบรรดาสัตบุรุษที่ได้ถึงแก่กรรมแล้ว จงเป็นสุขเกษมสำราญ
อาเมน
ตราบใดปวงข้ายังมีชีวิต จะขอโศกีคร่ำครวญกับท่าน และพระเยซูทุกวันวาน
ข้าแต่พระคริสตเจ้าขอกราบนมัสการถวายสดุดีแด่พระองค์
เหตุด้วยพระองค์ได้ทรงไถ่โลกด้วยไม้กางเขนอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
สถานที่ 13 เชิญพระศพพระเยซูเจ้าลงจากไม้กางเขน โอ้พระแม่ผู้ทรงระทมทุกข์ บัดนี้ลูกทั้งหลายก็ได้สังหารพระบุตรสุดที่รักของพระแม่อย่างเหี้ยมโหดสำเร็จไปแล้ว พระผู้ไถ่ก็ได้ยอมสิ้นพระชนอย่างร้ายฉกรรจ์เพื่อลูกทั้งหลายจบไปแล้วด้วย
และพระแม่ก็ได้ถวายพระบุตรแด่พระบิดาเจ้า เพื่อไถ่โทษแทนลูกทั้งหลายเสร็จสิ้นแล้วด้วย ขอโปรดจารึกรอยแผลอันศักดิ์สิทธิ์นี้ ให้แนบแน่นลงในใจของลูกทั้งหลายนี้ด้วยเทอญ
ขอทรงพระเมตตาเถิดพระเจ้าข้า
ขอทรงพระเมตตาเทอญ
เดชะพระเมตตาแห่งพระเป็นเจ้า ขอให้วิญญาณบรรดาสัตบุรุษที่ได้ถึงแก่กรรมแล้ว จงเป็นสุขเกษมสำราญ
อาเมน
ข้าน้อยจะขอร่วมรอชีพใจ แลกไม้กางเขนพร้อมทุกข์กับท่าน ด้วยความวิโยคโศกสงสา
ข้าแต่พระคริสตเจ้าขอกราบนมัสการถวายสดุดีแด่พระองค์
เหตุด้วยพระองค์ได้ทรงไถ่โลกด้วยไม้กางเขนอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
สถานที่ 14 พระเยซูเจ้าทรงถูกฝังในคูหา ข้าแต่พระผู้ไถ่เจ้าผู้ทรงฤทธิ์อำนาจและความรักอันใหญ่ยิ่ง โปรดวางพระทัยเถิด เพราะได้ทรงกระทำกิจไถ่โทษลูกจบสิ้นลงแล้ว
พระองค์ทรงปลาบปลื้ม บรรลุปลายมรรคาของพระองค์อย่างไร ลูกจะขอสนองรักพระองค์ที่ได้ทรงยอมสิ้นพระชนม์เพื่อลูกโดยสมัครใจรับแบกกางเขนของลูกทั้งหลายไปจนสุดปลายทางดุจกัน
ขอทรงพระเมตตาเถิดพระเจ้าข้า
ขอทรงพระเมตตาเทอญ
เดชะพระเมตตาแห่งพระเป็นเจ้า ขอให้วิญญาณบรรดาสัตบุรุษที่ได้ถึงแก่กรรมแล้ว จงเป็นสุขเกษมสำราญ
อาเมน
นาวาระสุดท้ายพระชีวา ขอท่านเมตตาโปรดแก่วิญญาณ ความรุ่งเรืองในแดนวิมาน
ข้าแต่พระคริสตเจ้าขอกราบนมัสการถวายสดุดีแด่พระองค์
เหตุด้วยพระองค์ได้ทรงไถ่โลกด้วยไม้กางเขนอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
ข้าแต่พระเจ้าลูกวิงวอนพระองค์โปรดทอดพระเนตรลูกทุกคน ซึ่งพระเยซูคริสต์เจ้าทรงเต็มพระทัยมอบพระองค์ในเงื้อมือของศัตรูและรับทรมานบนกางเขนเพื่อลูก
ข้าแต่พระเจ้า ขอวิงวอนพระองค์ โปรดอวยพระพรลูก ซึ่งระลึกถึงมหาทรมานและความตายแห่งพระบุตรของพระองค์ โปรดอภัยบาป ชุบชูกำลัง เพิ่มพูนความเชื่อ ให้ลูกตั้งมั่นในความรอด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าของลูกทั้งหลาย อาเมน